พระคาถาอิทธิฤทธิ์ พระคาถาอิทธิฤทธิ์บทนี้ท่านให้อาราธนาถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เพื่อให้มาคุ้มครองกายาเรา และเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้ของขลังและวัตถุมงคลที่เรามีอยู่ในตัว เพื่อให้ปกป้องคุ้มครอง และเชื่อมโยงจิตใจของเรา ให้ของขลังที่ปลุกเสกนั้นมีอิทธิฤทธิ์เข้มขลังขมังขึ้นดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ประสิทธิ์ มหาประสิทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงฤทธิ์ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะ Dhammaṃ ประสิทธิ์ มหาประสิทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงฤทธิ์ประสิทธิ์ด้วยนะโมธัมมายะ Saṅghaṃ ประสิทธิ์ มหาประสิทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงฤทธิ์ประสิทธิ์ด้วยนะโมสังฆายะ